สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะตั๊กก็จะมาพูดถึงเรื่องอาการคนท้องแต่ละเดือน 9 เดือนแบบสรุปให้ฟังนะคะ ให้คุณแม่เตรียมรับมือได้เลยค่ะ เดือนที่1นะคะ คุณแม่ก็จะมีอาการแพ้ท้องค่ะ แต่ละคนเนี่ยอาจแพ้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนผะอืดผะอม บางคนเป็นมาก บางคนเป็นน้อย บางคนเนี่ยได้กลิ่นอะไรเหม็นๆก็จะอาเจียนนะคะ อยากกินของเปรี้ยวๆเหมือนที่เราเห็นในละครหลังข่าวทั่วไปนะคะ ซึ่งอาการแพ้ท้องเหล่านี้นะคะ ผู้หญิงจะรู้ตัวช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนค่ะ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่แพ้เลยตลอดจน 9 เดือนนะคะ นับว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆนะคะ ฮอร์โมนที่ทำให้เกิดอาการแพ้ท้องนะคะ มีชื่อว่าฮอร์โมน HCG ค่ะ จะถูกสร้างจากรกหลังจากที่มีการปฏิสนธิได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ เมื่อตัวอ่อนเข้าไปฝังในผนังมดลูก ก็จะทำให้ HCG เนี่ยถูกสร้างมาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนประมาณ 6 7 8 สัปดาห์คุณแม่ก็จะเริ่มมีอาการแพ้ท้องค่ะ เดือนที่2นะคะ เดือนที่2ก็คือ 8 สัปดาห์เป็นต้นไป พอเข้าเดือนนี้คุณแม่ๆก็จะรู้สึกมึนงงเหนื่อยง่ายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ บางคนเนี่ยแพ้ท้องหนักมากนะคะ จนถึงกับต้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลก็มีนะคะ คนที่ไม่เคยแพ้ท้องพวกผู้ชายหรือว่าคนที่ไม่เคยท้องมาก่อนเนี่ยจะไม่มีวันเข้าใจเลยว่า ทำไมเราได้กลิ่นอะไรนิดๆหน่อยๆถึงได้คลื่นไส้อาเจียนขนาดนั้นนะคะ ของตั๊กเองเนี่ยตอนที่แพ้ท้องนะคะหรือได้กลิ่นลูกไม่ได้เลย คือลูกคนแรกนะคะ เข้ามาใกล้ไม่ได้เลย รู้สึกเหม็นกลิ่นเด็ก แล้วก็กลิ่นแชมพูนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอใครที่สระผมแล้วเดินผ่านขึ้นมาเนี่ยโอ้โห คลื่นไส้อาเจียนจะอ้วกขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีอาการแพ้ท้องมากๆแบบตั๊กเนี่ยก็ขอให้ทุกคนอดทนเอาไว้นะคะ หลังผ่าน 12 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วอาการพวกนี้จะเริ่มหายไปแล้วก็จะดีขึ้นในที่สุดนะคะ เดือนที่ 3 ค่ะ สัปดาห์ที่ 12 เป็นต้นไปนะคะ คุณแม่ก็จะมีหน้าอกใหญ่นมโตขึ้นนะคะ เป็นอีกสัญญาณถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เตรียมพร้อมสำหรับลูกน้อยนะคะ ทุกๆวันเนี่ยร่างกายของคุณแม่ก็จะเปลี่ยนไป ฮอร์โมนก็จะเริ่มแปรปรวนนะคะ น้ำนมก็จะเริ่มผลิตขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมให้สำหรับลูกน้อยแล้ว เต้านมของคุณแม่ก็เลยขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ควรที่จะหาซื้อเสื้อชั้นในสำหรับคนท้องหรือว่า up size ให้มันใหญ่ขึ้นคุณแม่จะได้รู้สึกสบายไม่อึดอัดแน่นนะคะ ถ้าใส่ชุดชั้นในที่มันอึดอัดแน่นเกินไปเนี่ยนอกจากจะทำให้เราหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่ายแล้วนะคะ ยังทำให้เรารู้สึกปวดหลังได้ด้วยนะคะ เดือนที่ 4 ค่ะ สัปดาห์ที่ 16 นะคะ ในเดือนนี้ ลูกในท้องจะเริ่มใหญ่ขึ้นร่างกายของคุณแม่เนี่ยต้องขยายอุ้งเชิงกรานขึ้นเพื่อรองรับขนาดของทารกพร้อมๆกับปล่อยฮอร์โมนที่เรียกว่ารีแลคซินนะคะทำให้กระดูกบริเวณหัวหนาวกับเชิงกรานเนี่ยหลวมขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาก็คือคุณแม่จะรู้สึกปวดร้าวนะคะตรงช่องท้องท้องน้อยปวดจิมินะคะเวลาที่เราเดินไปไหนเนี่ยก็จะรู้สึกปวดเหมือนมันจะหลุดออกมาเลยนะคะไม่ว่าจะเดินยืนใส่เสื้อผ้าลุกเข้าห้องน้ำจะรู้สึกปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดือนที่5ค่ะน้ำหนักตัวพุ่งขึ้นนะคะปกติแล้วคนท้องจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ 11-16 กิโลกรัมตลอดการตั้งครรภ์นะคะซึ่งน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาไม่ใช่น้ำหนักลูกในท้องอย่างเดียวแต่มันมีทั้งน้ำหนักรกน้ำหนักน้ำคร่ำน้ำหนักตัวคุณแม่น้ำหนักหน้าอกไขมันที่เพิ่มขึ้นนะคะและปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้นด้วยก็จะทำให้น้ำหนักตัวคุณแม่เนี่ยเพิ่มขึ้นร่างกายก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะคะทำให้คุณแม่เนี่ยเริ่มไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองแล้วนะคะกลัวว่าจะใส่เสื้อผ้าไม่สวยนะคะ โดยเฉพาะชุดคลุมนะคะใส่แบบไหนสวยใส่แบบไหนดูอ้วนตั๊กก็เลยทำคลิปนะคะรีวิวชุดคลุมท้องที่ตัวเองใส่นะคะว่าแบบไหนใส่แล้วอ้วนแบบไหนใส่แล้วดูตัวเตี้ยตันๆแบบไหนใส่แล้วดูสูงโปร่งขึ้นนะคะคุณแม่ก็ลองเปิดหาดูได้เลยเดือนที่6นะคะลูกในท้องเริ่มเตะละ เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้คุณแม่ทุกคนเนี่ยจะดีใจและก็มีความสุขอิ่มเอมใจมากเลยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่ท้องแรกเพราะมันเป็นสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าลูกน้อยในครรภ์เนี่ยปลอดภัยดีแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองกับเรานะคะ เดือนที่7นะคะคุณแม่จะเริ่มปวดบริเวณขาหนีบค่ะในช่วงนี้นะคะสัปดาห์ที่ 16-22 เนี่ยคุณแม่ก็จะเริ่มรู้สึกปวดบริเวณเอ็นยึดมดลูกบริเวณเชิงกรานนะคะหากมันยืดขยายเร็วเกินไปนะคะทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันก็จะส่งผลให้คุณแม่เนี่ยปวดหน่วงท้องน้อยทั้งสองข้าง แล้วก็จะปวดมากขณะเดินแล้วก็พลิกตัวนะคะคุณแม่ เดือนที่8ค่ะเริ่มมีอาการเจ็บท้องหลอกนะคะ อาการมดลูกหดรัดตัวนะคะจะเริ่มเป็นมาตั้งแต่12สัปดาห์แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันจะหดนิดๆหดหน่อยๆคุณแม่ไม่ค่อยรู้สึกนะคะแต่เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่3โดยเฉพาะคุณแม่ท้องแก่ อาการนี้จะมีมากขึ้นจนคุณแม่รู้สึกได้นะคะมันจะคล้ายๆกับปวดประจำเดือนแต่ว่ารู้สึกมากกว่าจะมาเป็นครั้งคราวเป็นบางครั้งนะคะแล้วก็ท้องเนี่ยก็จะหดรัดตัวกลมเป็นก้อนแข็งเขาเรียกว่าท้องแข็งนั่นเองค่ะหากเป็นบ่อยนะคะคุณแม่จะต้องนอนพักเยอะๆเพราะว่าการหดรัดตัวของมดลูกการที่ท้องปั้นท้องแข็งเนี่ยจะทำให้ปากมดลูกเนี่ยมันเปิดพอมันเปิดแล้วก็จะเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการท้องแข็งบ่อยๆจะต้องพักให้มากๆค่ะ เดือนที่9ค่ะคุณแม่จะรู้สึกถึงความหนักหน่วงของท้องนะคะมาถึงเดือนสุดท้ายแล้วคุณแม่ก็จะใกล้ได้เห็นหน้าลูกแล้วนะคะท้องเราก็จะใหญ่ขึ้นมากช่วงนี้ลูกก็จะเริ่มกลับหัวในท่าเตรียมคลอดแล้วนะคะสำหรับลูกคนไหนนะคะที่ไม่กลับหัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ผ่าคลอดนะคะขึ้นอยู่กับพิจารณาของคุณหมอว่าสามารถคลอดท่าธรรมชาติได้หรือไม่นะคะ ช่วงนี้เมื่อเขาเอาหัวลงแล้ว หัวของเขาก็จะไปกดที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ ส่งผลให้คนท้องต้องเข้าห้องน้ำบ่อย รู้สึกปวดฉี่บ่อยแม้ว่าจะมีฉี่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะนิดเดียวก็ตามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณแม่สำหรับคลิปสรุปอาการของคุณแม่ที่จะต้องเจอแน่ๆในช่วง 1-9 เดือนเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คุณแม่คะบางคลิปเนี่ยไม่สามารถคอมเมนต์ได้เพราะว่า YouTube ปิดคอมเมนต์นะคะ คุณแม่ดูคลิปไหนแล้วสามารถคอมเมนต์ได้เนี่ยก็คอมเมนต์คำถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตั๊กเข้าไปตอบให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ